Dude, holy crap!
เมื่อเด็กนักเรียนมัธยมมีพลังพิเศษ พวกเขาจะทำยังไงกับพลังพวกนี้ โปรดติดตามชมกับหนังเรื่อง บันทึกลับเหนือโลก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ แอนดรูเด็กหนุ่มวัย high school เขาเป็นคนที่เก็บตัวเอามากๆ ไม่ค่อยมีเพื่อนที่โรงเรียน ที่โรงเรียนเขาก็ถูกกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำ ส่วนครอบครัวของเขา แม่ของเขาก็นอนติดเตียง ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ต้องกินยาบรรเทาอาการอยู่ทุกวัน ส่วนคนเป็นพ่อก็ไม่เอาไหน กินแต่เหล้าเมาทุกวัน และยังชอบใช้อำนาจและความรุนแรง ตบตีแอนดรูแทบทุกวัน จนทำให้แอนดรูเป็นเด็กเก็บกด ต้องทนให้พ่อทำแบบนี้แทบทุกวัน กิจกรรมเดียวที่แอนดรูเขาชอบ นั่นก็คือการถ่ายวิดีโอ เขาชอบถ่ายแม่ของตัวเอง และกิจกรรมของเขาแต่ละวัน และนี่ก็คือเพื่อนคนเดียวของแอนดรูเขาชื่อว่าแมท เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกับแอนดรู แมทสังคมที่โรงเรียนเขาต่างกันมาก แมทเขาเป็นคนที่เก่งในด้านกีฬา ไม่มีใครกล้าเข้ามาแกล้งเขา และแมทก็เป็นคนคอยดูแลแอนดรูที่โรงเรียนอีกด้วย คอยแนะนำแอนดรูให้เข้าสังคม โรงเรียน high school และนี่ก็คือสตีฟ เขาเก่งในการพูดและการเป็นผู้นำ เขาจึงตัดสินใจลงสมัครเป็นประธานนักเรียน ทุกคนในโรงเรียนต่างยอมรับเขา เวลาพักเที่ยง แอนดรูต้องแอบมากินข้าวเที่ยงคนเดียว ที่ข้างสนามฟุตบอลอยู่เป็นประจำ เขาไม่ชอบต้องไปอยู่ที่โรงอาหาร คนเยอะแอนดรูไม่ชอบ แอนดรูเป็นคนที่เข้าสังคมได้ยากเอามากๆ จนถึงเวลาที่จะเข้าเรียน แก๊งนักเลงประจำโรงเรียนก็ชอบมาแกล้งแอนดรูอยู่เป็นประจำ แอนดรูต้องทนถูกแกล้งอยู่เป็นประจำ หลังจากเลิกเรียน แอนดรูก็ต้องกลับบ้านกับแม็ก แม็กได้บอกกับแอนดรูว่าคืนนี้จะมีปาร์ตี้ อยากจะให้แอนดรูไปด้วย จะได้เข้าสังคมได้บ้าง เจอเพื่อนใหม่ๆบ้าง พวกเขาจัดงานปาร์ตี้ในโรงนาร้าง ไกลออกไปจากเมือง แอนดรูเขาขอคิดดูก่อน แอนดรูกลับมาถึงบ้าน ก็ยังมาเจอพ่อตัวเองที่ตบตีใช้ความรุนแรงกับเขาอีก ชีวิตเขาไม่มีความสุขเอาซะเลย เขาจึงตกลงจะไปงานปาร์ตี้กับแมท เปิดหูเปิดตาตัวเองสักครั้ง ทุกคนดูสนุกเอามากๆ และนี่ก็คือเคซี่ สาวสวยที่แมทแอบชอบอยู่นานแล้ว เธอก็ชอบถ่ายวิดีโอเหมือนกับแอนดรูเหมือนกัน แต่แอนดรูเขากลับเจอคนที่ชอบแกล้งเขา มันได้เข้ามาแกล้งแอนดรูจนแอนดรูไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว แอนดรูต้องออกไปนั่งอยู่คนเดียวอยู่ข้างนอก นั่งคิดว่าทำไมชีวิตของเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกด้วย จนสตีฟเข้ามาหาแอนดรู เขาเป็นเพื่อนกับแมท สตีฟได้บอกกับแอนดรูว่าเพื่อนๆหลายคนเจออะไรแปลกๆอยู่ในป่า สตีฟอยากจะให้แอนดรูไปถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แมทเขารออยู่ที่นั่นแล้ว แอนดรูจึงตามสตีฟเข้าไปในป่า เจอกับแมทกำลังยืนดูหลุมอะไรแปลกๆอยู่ มันมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ก็พอที่จะเข้าไปได้ ทั้งสามฟังเสียงที่ออกมาจากหลุม ดูเหมือนว่าแอนดรูจะเริ่มกลัวแล้ว สตีฟและแมททั้งคู่กลับกระโดดเข้าไปในหลุม แอนดรูจึงจำใจต้องเข้าไปกับทั้งคู่ มันเป็นเหมือนถ้ำอุโมงค์ยาว จนพวกเขาไปเห็นวัตถุอะไรบางอย่าง ที่มันเปล่งแสงออกมาได้ สตีฟเขามีเลือดออกจมูก จนมีอะไรบางอย่างทำให้พวกเขาโดนเล่นงาน หลายวันต่อมาทั้งสามรอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมาได้แต่กลับทำให้ทั้งสามคนมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปพวกเขารู้สึกว่ามีพลังพวกเขาต้องการพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่กับพลังที่พวกเขาได้มาสตีฟจะทำการพิสูจน์จะขว้างบอลไปใส่กับแมทให้แมทหยุดบอลให้ได้แต่แมทก็ทำไม่ได้รวมทั้งสตีฟด้วยแต่คนที่ทำได้นั่นก็คือแอนดรูเขาหยุดบอลได้จริงๆ พวกเขาเริ่มเรียนรู้ที่จะใช้พลังพวกนี้ทุกครั้งที่พวกเขาใช้พลังแอนดรูจะเก่งกว่าทั้งสองคนและสิ่งสำคัญที่พวกเขาต้องการรู้นั่นก็คือพวกเขาถูกอะไรเล่นงานเขาและมีพลังพวกนี้ได้ยังไงทั้งสามจึงตัดสินใจกลับไปยังหลุมอีกครั้งพอกลับไปถึงหลุมพวกนั้นหลุมกลับถูกปิดไปแล้วจนมีตำรวจบริเวณนั้นเข้ามาบอกกับทั้งสามคนให้ออกไปจากพื้นที่แถวนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วหลังจากนั้นแอนดรูก็ได้กลับบ้านเขาต้องฟังเสียงพ่อตัวเองโทรหาหมอต้องการยาที่รุนแรงกว่านี้ภรรยาของเขามีอาการเจ็บปวดมากจากโรคมะเร็งแอนดรูไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันวันต่อมาแอนดรูจึงพาแม่ออกมาเที่ยวอยากให้แม่มีความสุขอยู่กับแม่ให้มากที่สุดก่อนที่จะไม่มีแม่ให้ดูแลแอนดรูสนิทกับสตีฟและแมทมากขึ้นพวกเขาชอบทดสอบพลังของตัวเองบ่อยๆและแกล้งสาวๆอยู่เป็นประจำพวกเขาคิดว่าถ้าอยากให้มีพลังเข้มแข็งมากกว่านี้ต้องฝึกใช้พลังบ่อยๆทั้งสามเลือกออกไปใช้พลังตามที่สาธารณะในห้างใจกลางเมืองทดสอบพลังกับพวกชาวบ้านและยังทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเองใช้ส้อมแทงมือของตัวเองแต่มือของแมทกลับไม่เป็นอะไรส้อมมันกลับงอพวกเขาเริ่มมีพลังมากขึ้นรู้วิธีบังคับมันมากขึ้นสตีฟเขาอยากลองเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่านี้นั่นก็คือรถนั่นเองเขาจัดการขยับรถเขาทำมันได้จริงๆแต่เขาก็ใช้พลังมากจนเกินไปจนเลือดจมูกของเขาออกพวกเขาจึงเริ่มฝึกควบคุมกับของที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทั้งสามได้ขับรถกลับบ้านดูเหมือนพวกเขามีความสุขกับพลังที่ได้มาจนมีรถคันหนึ่งขับมาด้านหลังบีบแตรใส่พวกเขาไม่ยอมแซงพวกเขาไปสักทีจนแอนดรูอยากจะทดสอบพลังของตัวเองเขาจัดการรถคันนั้นแต่เขาใช้พลังมากเกินไปจนรถตกลงข้างทางกำลังจะจมลงน้ำสตีฟจึงต้องลงไปช่วยคนขับรถออกมาให้ได้พวกเขาใช้พลังเกือบฆ่าคนไปแล้วแมทจึงต้องตั้งกฎขึ้นมาเพื่อไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกกฎข้อแรกห้ามใช้กับสิ่งมีชีวิตโดยเด็ดขาดกฎข้อที่สองอย่าใช้ตอนที่กำลังโกรธไม่อย่างนั้นจะควบคุมตัวเองไม่ได้ทั้งสามต้องทำตามกฎเพื่อความปลอดภัยวันต่อมาสตีฟนัดแอนดรูและแมทออกมาดูว่าเขาทำอะไรได้บ้างสตีฟเขากลับลอยได้สตีฟบอกให้ทั้งคู่ลองฝึกดูมันง่ายเอามากๆแมทและแอนดรูเริ่มทดสอบตัวเองและทั้งสามคนก็บินได้จริงๆพวกเขาบินไปทั่วฟ้าเล่นฟุตบอลกลางอากาศจนมีเครื่องบินลำใหญ่บินผ่านพวกเขาไป สตีฟเขากลับหมดสติแอนดรูจึงต้องเข้าไปช่วยเขาพวกเขาลงพื้นได้อย่างปลอดภัยทั้งสามนั่งคุยกันดูเหมือนพลังพวกเขาจะเริ่มมากขึ้นทั้งเคลื่อนย้ายสิ่งของและก็ยังบินได้อีกพวกเขาอาจจะทำได้มากกว่านี้ก็ได้พวกเขาสามารถบินไปได้ทุกที่ที่ต้องการไปแอนดรูเขาอยากจะบินไปที่ทิเบตเขามองว่าที่นั่นน่าจะสงบและธรรมชาติต้องสวยเอามากๆแน่ แมทเขาจึงขอตัวออกไปหาสาวที่เขาแอบชอบสาวที่เขาแอบชอบนั่นก็คือเคซี่นั่นเองแมทกำลังจีบเธออยู่ดูเหมือนว่าเธอก็ชอบแมทเหมือนกันสตีฟและแอนดรูทั้งคู่จึงขึ้นไปบนดาดฟ้าทั้งคู่คุยถึงครอบครัวของตัวเองแอนดรูเขาเล่าให้ฟังว่าพ่อของเขาเป็นนักดับเพลิงจนมีเหตุการณ์ที่เขาต้องเสียนิ้วไปหลังจากนั้นพ่อของเขาก็ไม่ทำอะไรเอาแต่กินเหล้าไม่ทำอะไรทั้งนั้นกินเงินจากรัฐอย่างเดียวส่วนแม่ของแอนดรูก็ป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งส่วนครอบครัวของสตีฟเหมือนว่าช่วงนี้พ่อและแม่ของสตีฟเริ่มมีปากเสียงกันมากขึ้นดูเหมือนแม่จะมีชู้ครอบครัวของเขากำลังจะแตกแยกดูเหมือนครอบครัวของทั้งคู่ก็ไม่ต่างอะไรกันมากสตีฟอยากจะให้แอนดรูเข้ากับสังคมบ้างลองใช้พลังตัวเองแสดงอะไรบางอย่างบนเวทีให้คนได้ยอมรับเขาจนมีงานแสดงในโรงเรียนสตีฟเป็นพิธีกรเพื่อให้แอนดรูจะมีความกล้ามากขึ้นเขาเริ่มแสดงให้พายและลูกบอลลอยได้จนทุกคนชอบและเริ่มยอมรับแอนดรูเขาแล้วและในคืนนั้นนั่นเองโรงเรียนก็มีการจัดปาร์ตี้แมทจึงพาแอนดรูไปยังงานดูเหมือนทุกคนต่างชอบแอนดรูมากขึ้นเขากลับกลายเป็นตัวเด่นของโรงเรียนไปแล้วและมีสาวๆเข้ามาหาเขามากขึ้นเขาปาร์ตี้หนักกับเพื่อนๆจนมีสาวผมแดงชวนเขาขึ้นห้อง ส่วนแม็กก็ได้เจอกับเคซี่ในงานเธอก็ชอบถ่ายวิดีโอเหมือนกันและแมทก็บอกความในใจกับเขาแอบชอบเคซี่มานานกว่าสองปีแล้วและเคซี่เธอก็แอบชอบแมทอยู่เหมือนกันทั้งคู่จึงตอบตกลงเป็นแฟนกัน ส่วนสตีฟเขาก็แอบขึ้นไปหาแอนดรูที่ตอนนี้เขาอยู่ในห้องกับสาวผมแดงนี่เป็นครั้งแรกของแอนดรูแต่สักพักสาวผมแดงก็วิ่งออกมาทั้งตัวของเธอมีแต่อ้วกของแอนดรูแอนดรูเขาดื่มมากไปหน่อยจนอ้วกใส่เธอหมดแล้วทำให้แอนดรูเริ่มไม่มั่นใจตัวเองขึ้นมาอีกเช้าวันต่อมาอาการแม่ของแอนดรูเริ่มแย่ลงเขาตะโกนให้พ่อไปช่วยแต่พ่อของเขากลับขึ้นไปห้องของแอนดรูเพื่อจะไปหาเงินที่ได้ไปซื้อเหล้ามาดื่มจนได้ไปเจอกล้องของแอนดรูวางอยู่ในห้องพ่อจึงเรียกแอนดรูเข้ามาคุยถามเขาว่าเอาเงินมาจากไหนมาซื้อกล้องราคาแพงขนาดนี้พ่อตบตีแอนดรูเพื่อจะสั่งสอนจนแอนดรูเขาทนต่อไปไม่ได้แล้วเขาจัดการพ่อตัวเองที่ใช้ความรุนแรงกับเขาอยู่เป็นประจำแอนดรูไม่ต้องการที่ให้มันเป็นแบบนี้จนเขาได้ขึ้นไปบนฟ้านั่งทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาจนสตีฟเข้ามาหาแอนดรูเข้ามาปลอบเขาอยากจะให้แอนดรูใจเย็นตอนนี้ไม่ปลอดภัยพายุฝนกำลังจะตกแล้วสตีฟอยากจะให้เขาลงไปข้างล่างแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นฟ้ากับผ่าเข้าตัวของสตีฟเข้าเต็มๆจนถึงขั้นสตีฟเสียชีวิตทันที ทุกคนต่างเสียใจในการสูญเสียครั้งนี้เอามากๆ แมทจึงอยากรู้ความจริงว่าสตีฟเขาตายได้ยังไง แมทจึงเข้าไปคุยกับแอนดรูกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แมทอยากจะรู้ว่าสตีฟโดนฟ้าผ่าได้ยังไง แล้วสตีฟไปอยู่กลางทุ่งได้ยังไง แอนดรูเขาก็ตอบแต่ว่าเขาไม่รู้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แอนดรูเขาไม่ยอมพูดอะไร แล้วเขาก็บินหนีไป หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น แอนดรูก็ตีตัวออกห่างจากแมทใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ทุกคนในโรงเรียนต่างล้อเลียนวันที่แอนดรูอ้วกใส่สาวผมแดง ทุกคนเห็นเป็นเรื่องตลกเอาไปหมด รวมถึงพวกนักเรียนที่ชอบแกล้งเขา แอนดรูเขาจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เขาจัดการถอนฟันชายคนนั้นทันที และเริ่มมาใช้ความรุนแรงแหกกฎของแมทที่ตั้งเอาไว้ และฝึกตัวเองให้มีการควบคุมพลังได้มากขึ้น แอนดรูเขาต้องการเป็นผู้ล่าขั้นสูงสุด พลังของแอนดรูเริ่มแข็งแกร่งมากขึ้น ควบคุมตามที่ตัวเองต้องการได้ และแมทก็เข้ามาหาแอนดรูเขาต้องการรู้ว่าทำไมแอนดรูต้องถอนฟันเพื่อนๆแบบนั้น ตอนนี้เขาเริ่มใช้ความรุนแรงกับสิ่งมีชีวิตแล้ว แต่ดูเหมือนว่าแอนดรูเขาไม่สนใจอะไรแล้ว ไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้ รวมถึงแมทด้วย แอนดรูเขามีพลังมากกว่าแมท แมทไม่มีทางมาหยุดเขาได้แล้ว แอนดรูจึงบอกให้แมทออกไปจากชีวิตของเขาซะ อย่ามายุ่งกับชีวิตเขาอีกต่อไป แอนดรูเขาออกไปรับยาเพื่อมาให้แม่ แต่หมอบอกกับเขาว่าพ่อของแอนดรูไม่ได้จ่ายเงินมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้หมอให้ยาไม่ได้จริงๆ ต้องสั่งยาล่วงหน้าเท่านั้น แอนดรูรู้สึกโกรธพ่อเป็นอย่างมากที่เอาเงินไปซื้อแต่เหล้า แอนดรูเขาต้องหาเงินมาซื้อยาให้แม่ให้ได้ เขาจัดการเอาชุดดับเพลิงของพ่อมาใส่เพื่อปิดบังตัวเอง และออกไปปล้นพวกนักเลงแถวบ้านของแอนดรู และแอนดรูก็จัดการพวกมันปล้นเงินพวกมันมา แต่มันกลับมีน้อยจนเกินไป แค่นี้มันไม่พอ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปยังปั๊มน้ำมัน เข้าไปจัดการปล้นเงิน จนพนักงานวิ่งถือปืนออกมา แอนดรูใช้พลังตัวเองปัดปืนออกไป แต่ปืนกลับไปโดนถังน้ำมันจนมันระเบิดขึ้น ร่างของพนักงานรวมถึงแอนดรูถูกไฟเผาทันที แอนดรูถูกพาตัวไปส่งโรงพยาบาล ตำรวจเฝ้าหน้าประตู แอนดรูถูกตั้งข้อหาในการปล้น พ่อของแอนดรูเข้ามาหาเขาและบอกข่าวร้ายไปว่า แม่ของแอนดรูได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อคืน ตอนที่แอนดรูได้หายตัวไป พ่อโทษแอนดรูไม่ดูแลแม่ทำให้แม่ต้องตาย พ่อต้องการให้แอนดรูขอโทษกับเขาเดี๋ยวนี้ จนแอนดรูโกรธพ่อเป็นอย่างมาก ใช้พลังตัวเองพังห้องจนหมด ส่วนแมทเขากำลังมีความสุขกับครอบครัวของเคซี่ จนเขารู้สึกไม่ดีเลือดออกจากจมูก ต้องมีเรื่องอะไรกับแอนดรูแน่ จนเขาเห็นข่าวว่ามีการระเบิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในใจกลางเมือง แมทจึงตัดสินใจไปที่นั่น แมทไปถึงที่โรงพยาบาล เขากลับเห็นแอนดรูกำลังจับพ่อของเขาโยนลงมาจากด้านล่าง แมทก็ไปช่วยเอาไว้ได้ทัน แล้วแมทก็เข้าไปคุยกับแอนดรูอยากให้เขาใจเย็นลง แต่แอนดรูเขากลับไม่ฟังอะไรแล้ว เขาถูกกดดันทุกทาง เขาอยากเข้มแข็ง เขาเคยอ่อนแอจนเขาต้องเสียแม่ไป ต่อไปนี้แอนดรูจะไม่อ่อนแออีกต่อไปแล้ว แอนดรูเขาต้องการเป็นผู้ล่าขั้นสูงสุด แมทต้องหยุดแอนดรูเดี๋ยวนี้ พวกเขาจึงเริ่มการต่อสู้กันอย่างหนัก แมทกลับสู้แอนดรูไม่ไหวแล้ว ตำรวจนับสิบปิดล้อมเล็งปืนมายังแอนดรูแล้วจัดการยิงเขาทันที แต่แอนดรูเขาก็หยุดกระสุนได้ เขาจัดการพวกตำรวจไปทั้งหมดแอนดรูเขาเริ่มใช้พลังตัวเองที่มากขึ้นด้วยความโกรธแมทเขาไม่มีทางเลือกแล้วถ้าต้องการหยุดแอนดรูต้องฆ่าเขาเท่านั้นแมทจึงตัดสินใจฆ่าเขาทันทีเพื่อหยุดแอนดรูก่อนที่แอนดรูจะทำร้ายคนอื่นไปมากกว่านี้แมทเขาเสียใจที่ต้องฆ่าเพื่อนตัวเองแต่มันก็ไม่มีทางเลือกแล้วทุกอย่างก็ได้สงบลง หลายวันต่อมาแมทจึงตัดสินใจนำกล้องของแอนดรูเหมือนพาเขาไปอย่างที่แอนดรูอยากจะไปนั่นก็คือทิเบตนั่นเองสถานที่สงบสุขและสวยงามแมทเขาพูดกับกล้องส่งผ่านความรู้สึกไปยังแอนดรูแมทเขาขอโทษทุกอย่างที่ทำให้แอนดรูต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้และแมทก็สัญญาว่าจะหาคำตอบว่าพวกเขามีพลังได้ยังไงแล้วหลุมตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่และนี่ก็คือทิเบตสถานที่สงบสุขที่แอนดรูต้องการมาสักครั้งในชีวิตแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องบันทึกลับเหนือโลกถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ